กัน
แล้วก็ด้านสุดท้ายด้านการป้องกันปราบปรามทุจริตและทุจริตนะคะ
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม
ในส่วนของมาตรการเทคโนโลยีอะค่ะ
จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันนี้กลายเป็นเรื่องจริง
ในภาพรวมเราให้ความสำคัญของเด็กๆในด้านสังคมนะคะซึ่งในด้านสังคมเนี่ยเราจะมุ่งเน้นอยากให้
และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า
สิ่งแรกเลยคืออยากให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะในการใช้ชีวิต
ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม
ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะในศตวรรษที่ 21 นะคะก็จะมุ่งเน้นด้านนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมรวมถึง
ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้
การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะคะที่จะ
ก็พอ ฉันไม่เคยเชื่อพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม
นำมาเรียนนะคะ อันนี้ประเด็นแรกคือ
โอ้
ส่วนประเด็นที่สองด้านการเรียนก็จะเน้นการปลูกจิตสำนึกในการ
เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่อง จริง
ความเป็นพลเมืองดี
และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าเธอเชื่อไหม
การเคารพในสิทธิและก็หน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าสิทธิผู้อื่น
จริงไหม
ในส่วนด้านเทคนิคเนี่ยเราก็มุ่งเน้นด้านมาตรฐานหลักสูตรก็จะไม่เหมือนกับ
ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้
ของครูที่สอน แต่เราก็อยากจะ
ก็พอ
เน้นให้ใช้กระบวนการวิจัยค่ะในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรหรือการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ เพราะเชื่อว่าเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่อย่างมีระบบนะคะ ส่วนด้านเทคโนโลยีก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความสำคัญมากในยุคปัจจุบันนะคะ ก็มุ่งเน้นให้เด็กๆเนี่ยมีความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีที่สำคัญให้เขา เรียกว่าตระหนักรู้แล้วก็เท่าทันสื่อนะคะ แล้วก็สุดท้ายด้านการป้องกัน ปราบปรามทุจริตนะคะ ก็จะส่งเสริมการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ศาสตร์พระราชานะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ